ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำ Toyota Century 2025 รถหรูที่ผสมผสานความสง่างาม และเทคโนโลยีล้ำสมัยยอเข้าด้วยกันในรุ่นนี้ Toyota ได้พัฒนาและปรับปรุงหลายด้าน เพื่อมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือกว่า และการออกแบบที่สะท้อนความหรูหราระดับสูงอย่างแท้จริง ด้านการออกแบบภายนอกของ Toyota Century 2025 มีความโดดเด่น และหรูหรามีกาและใช้เส้นสายที่คลาสสิกแต่ทันสมัยตัดกับรายละเอียดที่เน้นความพิถีพิถัน ตั้งแต่ไฟหน้าเลดที่มีรูปลักษณ์ทันสมัย ไปจนถึงการตกแต่งด้วยโครเมียมที่เสริมความหรูหราให้กับรถทุกมุมมองภายในห้องโดยสารของ Century 2025 เต็มไปด้วยความสะดวกสบาย และวัสดุคุณภาพสูงเบาะนั่งหุ้มด้วยหนังแท้และไม้สักทำให้บรรยากาศภายในมีความอบอุ่น และหรูหรากว่าเดิมระบบเสียงระดับพรีเมียม และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ให้ผู้ขับขี่ และผู้โดยสารได้รับประสบการณ์ที่สมบูรณ์แบบด้านเทคโนโลยีใน Toyota Century 2025 มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่ครบครันเช่นระบบป้องกันการชน และระบบรักษาช่องทางเดินรถ ที่ช่วยให้การขับขี่มีความปลอดภัยยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบ Infotainment ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน และเทคโนโลยีการขับขี่อัตโนมัติบางฟังก์ชัน ในส่วนของสมรรถนะ Toyota Century 2025 ใช้เครื่องยนต์ V8 ขนาดใหญ่ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังที่เพียงพอ และเสถียรภาพในการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมเมื่อขับขี่ ในทุกสภาพถนนสามารถสัมผัสถึงความนุ่มนวลและความสะดวกสบายที่ไม่เหมือนใครระบบกันสะเทือนของ Century 2025 ได้รับการปรับปรุงให้ดีขึ้น เพื่อให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและเงียบสงบแม้ในเส้นทางที่ขรุขระความรู้สึกในการขับขี่ จึงเป็นความสะดวกสบายที่ยาก ก็จะหาได้จากรถยนต์อื่น ๆ ในตลาดในเรื่องของความสะดวกสบาย และความหรูหรา Toyota Century 2025 ได้ออกแบบมาเพื่อผู้บริหารระดับสูง ด้วยพื้นที่ห้องโดยสารที่กว้างขวาง พร้อมกับอุปกรณ์เสริมต่าง ๆ ที่เพิ่มความสะดวกสบาย ทั้งในการเดินทางระยะไกล และการขับขี่ในเมืองสำหรับราคาของ Toyota Century 2025 คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 10 ล้านกว่าบาท แต่ราคาที่คุณจ่ายจะได้รับสิ่งที่คุ้มค่าอย่างแท้จริง เนื่องจากรถยนต์รุ่นนี้คือสัญลักษณ์ของความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยเหมาะสมกับผู้ที่ต้องการรถยนต์ที่ไม่เพียงแค่ขับขี่ได้ดี แต่ยังเป็นเครื่องหมายของสถานะทางสังคมสุดท้ายนี้ Toyota Century 2025 ถือเป็นรถยนต์ที่ตอบโจทย์ ทั้งในด้านความหรูหรา และเทคโนโลยีที่ทันสมัยอย่างครบครันไม่ว่าคุณจะใช้มันในฐานะผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารก็จะได้รับความสะดวกสบาย และประสบการณ์การขับขี่ที่หรูหราเหนือระดับ